อ่าแมวน้อยน่ารัก นี่เห็นไหม มีหลายสี หืม อืม นี่แม่มัน โอ้ มีหนึ่งสี สีขาวสองตัว สีน้ำตาล เมียวเมียว นี่ สัตว์น่ารัก เมียวเมียว หืม หืมเมียวเมียว อืม แล้วนี่ นี่แม่มัน หืม เมียวเมียว เมียวเมียว อ้าว ลูกแมวอยู่สวนนี่ออกลูกแล้วคลอดลูกแล้ว นี่เห็นไหม อ่าหยอกกันแล้วอีอี เห็นไหมตบกันแล้ว อ่า อ่า อืม อ่า เสียงอิ่วอิ่วซะอีก เมียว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  เมียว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  เมียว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 ที่ใส่อะไรอีกตัวหนึ่ง ยินแต่เสียง ฮะ โอ้นี่สีดำ สีดำ สีดำอยู่ไหนเนี่ยเมียวเมียวเมียว นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวนี้สีดำ สีดำไอ้หมีหมีน้อย หมีน้อย หมีน้อยกำลังไป งาม หมีน้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว อืม อืม มักตัวไหน นี่ อืม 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 มีทางอีกได้สัตว์น่ารัก นะ น่ารักขนาดไหน นี่ น่ารักขนาดไหน อ๋อ ลูกตัวเล็กๆอยู่นี่ เมียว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  เมียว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  เมียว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 กำลังเล่นกันเมียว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 แม่มันหืมอยู่ในอยู่ในรังนี่ในรังกระดาษนี่สบายเลยเห็นไหมนี่ตัวขาวๆนี่น้อยๆนี่เห็นไหมนี่ไงนี่ตัวนี้เหมือนแม่มีสีดำด้วยโอ้มีหลายสีอ๋ออ๋ออ๋ออืมตัวนั้นเป็นลี่อยู่ก้นแม่เหรออ๋อเมียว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 อืม